อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะวิชาศิลปะชั้นป .สาม เรามาเรียนเรื่องพื้นผิวนะคะ ซึ่งนะคะสิ่งของต่างๆนะคะที่อยู่บริเวณ ใกล้ตัวเรานะคะ หรือบริเวณพื้นที่อื่นๆนะคะ จะมี พื้นผิวเป็นเอกลักษณ์ ส่วนตัวของเขาเลยนะคะ เช่นนะคะ ถ้าตอนนี้คุณครูจับขวดน้ำอันนี้นะคะ พื้นผิวของขวดน้ำเนี่ยจะเรียบนะคะ เรียบแล้วก็เนียนมากๆเลยนะคะ หรือถ้าเป็น เป็นกระดาษทิชชู่นี้นะคะ ก็จะมีลักษณะพื้นผิวที่ไงคะ จะรู้สึกหยาบๆหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้หยาบขนาดที่เราถือไม่ได้นะคะ แต่ลักษณะของพื้นผิวแต่ละอย่างนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ ของใครของมันนะคะ เพื่อจะที่จะบ่งบอกว่าลักษณะสิ่งนั้นคืออะไรนะคะ และมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ ที่ชัดเจนออกมานะคะ พื้นผิวในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมา บอกว่ามันคือเอกลักษณ์ใช่ไหมสัญลักษณ์ของสิ่งของต่างๆนะคะ ที่เราเคยพบเจอเคยพบเห็นเคยใช้นะคะ เราลองนะคะสังเกตดูว่าบริเวณบ้านเรานะคะ หรือในบ้านของเรานะคะ มีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นของเล่นเครื่องเขียนเครื่องใช้อุปกรณ์ที่ใช้ในครัวนะคะ ต่างก็จะมีนะคะ ลักษณะของผิวนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อที่จะเหมาะต่อการใช้งานนั่นเองนะคะ ถ้าพื้นผิวนะคะเป็นสิ่งที่เรานะคะสามารถสัมผัสได้จับได้จับต้องได้ และมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของพื้นผิวที่ขรุขระ หยาบ ลักษณะผิวมันๆด้าน ละเอียดนุ่มนะคะ เป็นตุ่มๆหรือว่าเป็นหนามนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะเรียกว่าพื้นผิวนะคะขรุขระหยาบมันด้ามนุ่ม นิ่ม เป็นหนามเป็นตุ่มเป็นปุ่มๆนะคะ ทั้งหมดเราจะเรียกว่าพื้นผิวนั่นเองนะคะ ถ้าตัวอย่างจากภาพข้างล่างนี้นะคะ ก็คือภาพแมว เงาะ หลอดและ หินนะคะ หรือว่าพื้นพื้นพื้น พื้นปูนซีเมนต์ก็ได้นะคะ แต่คุณครูยกตัวอย่าง หินมานะคะ ลักษณะของพื้นผิวของหินนะคะ แมวนะคะ มีลักษณะผิวเป็นไงคะ ขนก็จะนุ่มๆนิ่มๆใช่ไหมคะ น่าจับน่าน่ากอดใช่ไหมคะ นี่ก็คือลักษณะผิวของแมวนะคะ นิ่มๆนะคะ ขนเรียบๆนุ่มนะคะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะจับอยากจะกอดใช่ไหมคะ หรือ ภาพนะคะ เปลือกเงาะรู้สึกว่ามันจะขรุขระรู้สึกจะหยาบหยาบมือหน่อยใช่ไหมคะ มีอะไรมา แบบรู้สึกว่าทำให้มือเรารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปดูเนื้อผิวที่เป็นเนื้อเงาะจริงๆนะคะ ก็จะเนียนจะนุ่มใช่ไหมคะ เนี่ยลักษณะของ พื้นผิวแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันตรงนี้แหละค่ะ หรือภาพหลอดนะคะ หลอดที่เรียนเคยใช้นะคะ จะเรียบจะเนียนนะคะ จะลื่นนะคะ เพื่อที่เวลาเราใช้งานนะคะ สัมผัสกับปากของเรานะคะ จะจะรู้สึกว่าเป็นไงคะ จะรู้สึกว่าแบบอ่า ไม่ระคายเคืองต่อปากนะคะ แล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้งานด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ พื้นผิวนะคะก็จะเหมาะต่อการใช้งาน เหมาะต่อสิ่งของแต่ละอย่างนะคะ เพื่อเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของเขานั่นเองนะคะ และหินนะคะ หินส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะมีทั้งขรุขระและก็เรียบนะคะ อยู่แล้วแต่ชนิดของหินนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือความหมายของพื้นผิวนั่นเองนะคะ บางชนิดนะคะ พื้นผิวบางชนิดนะคะ จะมีลักษณะพื้นผิวที่เรานะคะน่าสัมผัสน่าจับน่ากอดนะคะ เช่น ผิวนุ่ม ผิวปุยๆของขนสัตว์ หรือว่าผิวลื่นๆของ ผลไม้หรือสิ่งที่รู้สึกว่าเวลาเราจับแล้วมันมันลื่นมันเนียนนะคะ เช่นตัวอย่างค่ะ กระต่ายนะคะ ขนของกระต่าย ตุ๊กตาค่ะ ผิวสัมผัสของตุ๊กตานะคะ นิ่มๆ หรือเปลือกนะคะ หรือพื้นผิวของผลไม้ที่หรือว่าผักก็ได้นะคะ มะเขือเทศแอปเปิลนะคะ มีอะไรอีกไหมคะ มีส้ม มะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลักษณะที่พื้นผิวที่มันเรียบๆนะคะ แต่มะนาวกับส้มเนี่ยอาจจะมีผิวที่ขรุขระขึ้นมานิดหน่อยใช่ไหมคะ แต่ถ้ามะเขือเทศเห็นความชัดเจนแล้วว่าพื้นผิวของเขานั้นนะคะ เนียนแล้วก็น่าจับมากๆเลยค่ะ ก็อาจจะมีแบบลักษณะเป็นมันๆเงาๆนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดว่าเนี่ยมันน่ากินมากๆเลยนะคะอ่าอันนี้คือเป็นลักษณะสำคัญของพื้นผิวที่ อ่าอยากจะให้เรานะคะ สังเกตดูว่าพื้นผิวนะคะ ที่ครูได้กล่าวมาข้างต้นนั้นเป็นอย่างที่คุณครูได้บอกหรือเปล่านะคะ เรากลับไปสังเกตที่บ้านตัวเองนะ และบางชนิดก็เป็นพื้นผิวที่มีลักษณะขรุขระ จับก็ไม่สบายมือเลยหยาบไปหมดเลยมีปุ่มๆเหมือนพื้นบ้านเราพื้นที่เป็นบริเวณพื้นภายนอกพื้นปูนซีเมนต์ หนามจากทุเรียนหรือว่าผิวของสัตว์บางชนิดนะคะ เช่นคางคก ใครเคยจับคางคกบ้าง ผิวของเขาจะขรุขระมากๆเลยนะคะ หรือ เปลือกทุเรียนและพื้นปูนซีเมนต์นะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาลักษณะผิวที่มีขรุขระหยาบนะคะ ไม่เรียบไม่เนียนนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะ ของผิวที่ ขรุขระนะคะ เรากลับไปสังเกตที่บ้านตัวเองนะคะ ว่ามีลักษณะของสิ่งของใดบ้างนะคะ ที่บ่งบอกว่าเป็นลักษณะของผิวที่ขรุขระนะคะ ลองนะคะ ลองเขียนลงในสมุดตัวเองดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ จะได้เป็นการทบทวนไปด้วยนะคะ เราจะได้สามารถแยกออกว่าลักษณะสิ่งของใดนะคะ ที่เป็นผิวเรียบเนียน หรือลักษณะสิ่งของใดนะคะ ที่เป็นผิวขรุขระหรือว่าหยาบนั่นเองนะคะ